งานเลี้ยงครับต้องมี การเลิกลาครับ สำหรับ งานวิ่ง ที่โรงเรียนบ้านนาข่าครับเดินวิ่งการกุศลนาข่ามินิมาราธอน 2023 ครับณโรงเรียนบ้านนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้ก็ การแข่งขันก็เสร็จสิ้น ไปโดยสมบูรณ์ครับ วันนี้เรามาด้วยกัน3คนนะครับ เพราะเมื่อวานเราจบที่งานที่นครพนมมาครับ วันนี้ก็เลยมาต่อกันที่งานวิ่งนาข่านะครับซึ่งเป็นปีที่2ของผมแล้วก็ น้องบอม แล้วก็พี่จู้ครับ วันนี้เรามากัน3คนก็ติดโพเดียมกันทั้ง3คนนะครับ แต่ว่าด้วยความล้า ของงานเมื่อวาน วันนี้ก็เลย อย่าถือว่าเป็นการแก้ตัวแล้วกันครับเป็นการประคองตัวเองให้จบแค่นั้นเองครับเพราะว่าร่างกายมันล้ามาจากเมื่อวาน พอดีกำลังจะเดินทางกันกลับครับก็เลย เก็บบรรยากาศหลัง การแข่งขันเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ น้องชายที่มาจากเชียงใหม่กันครับนี่ขาแรง ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ <laughs> พอดีทำคลิปด้วย <laughs> อันนี้ชื่ออะไรครับ
ผมอดิเรก พินชัยครับ
คุณอดิเรกอายุกลุ่ม 40 โอ้นี่ครับอดิเรกปินชัย
40 49 ปีครับ ครับ
จาก
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ครับพอดีทำคลิปลง YouTube ด้วยก็เลยขอสัมภาษณ์พอดีเมื่อคืนมานอนด้วยกันเนาะนอนที่หอประชุมตรงนี้ครับนอนด้วยกัน อันนี้ขับรถมาจากงาน
เขาค้อมาราธอนครับ
อ๋อครับเมื่อวานไปลงระยะไหนมาครับ
24 โลครับ
24แปลว่าติด
กลุ่มอายุที่หนึ่งครับที่6 วอครับ
กลุ่มอายุที่ ครับ แต่วันนี้แหละครับผลงานเป็นไงบ้างครับ
ก็ที่หนึ่งกลุ่มอายุเหมือนเดิมครับแล้วก็ 4อครับ
อ๋อที่หนึ่งกลุ่ม อ๋อครับแต่ว่าก็ยังมีเงินรางวัลเนาะ
ครับมี
ถือว่าได้ค่าน้ำมันกลับบ้านกันยินดีด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมยังไงก็สนามต่อไปมีงานที่ไหนอีกครับ
ของผมตอนนี้ก็คือน่าจะเป็น พังงามาราธอนครับ
อ๋อ
เป็นระยะมาราธอนเลยครับ
เป็นลงมาราธอนมาเลยใช่ไหมครับพังงาอ๋อก็จะมีพี่ชายนี่ครับพี่จู้นี่ไปด้วยแกก็จะไปพังงาด้วยอ๋อครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
มีโอกาสได้เจอกันตามสนามครับครับผมครับ เดี๋ยวไงเราไปสัมภาษณ์กันบนรถเลยแล้วกันครับ
ท้ายเราอ่ะส่งท้ายส่งไหนเอายังเลย
พี่จู้สวัสดีครับ
นะ ครับผม
เป็นไงบ้างผลงานวันนี้
โอ้แย่มาก
<laughs> อย่าว่าแย่ เราล้า
ล้าล้าล้ามากเลย
เนาะเราล้าจากเมื่อวานครับเกมเมื่อวานมันเป็นเกมที่
ครับ
เหนื่อยครับเพราะว่าเราวิ่งในบ้านเราก็อยากทำผลงานให้ดีเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้มันเป็นงานวันต่อวันครับ
ครับ
เรามาต่อกันที่นาข่า
อืม
2 ปีซ้อนครับ2 ปีปีที่แล้วเราก็มากัน
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้มากับรถพี่จู้ครับพี่จู้ผลงานวันนี้เป็นไงบ้าง ลำดับเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใช้ได้
ใช่ได้เนาะ
งานที่สองสองวัน ก็โอเคอยู่
เมื่อวานเข้าที่
ที่หนึ่ง
พี่จู้นี่เข้า
วันนี้ที่สอง
ครับเมื่อวานเข้าที่หนึ่งที่
ต่อเนื่อง
งานเขาเรียกงาน NT
เป็น
Run for Life เนาะ
ใช่
ครับที่นครพนมพี่จู้ว่าเข้าที่หนึ่งครับมาวันนี้มาโดนเจ้าถิ่นเนาะเจ้าถิ่นเขาวิ่งดีเพิ่งขึ้นมา60ของรุ่นพี่จู้
ที่สอง อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งครับมาด้วยกันวันนี้น้องบอมครับโอ้เป็นยังไงบ้างบอม
ครับ ตอนนี้หมดสภาพเลยครับ
สวัสดี <laughs>
ล้ามาก
เนาะ
ล้ามาก
เมื่อวานบอมผลงานดีนะ เล่าให้ฟังหน่อยเมื่อวานเป็นไงบ้าง
ใช่
เมื่อวาน ที่แรกว่าจะเปิดตามพี่ก๊อฟ แต่แกหมด ก็เลยนี่แหละ โค้ชโหนงกับ โอมเนาะไล่หลังมา
ครับ
ก็เลยปล่อยไป กับตัวพอดีลองเจลยี่ห้อใหม่ ไม่ได้ถูกกลืนเจลไม่ลงเลย
ยี่ห้ออ่ะบอกได้ไหมยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรมันชื่ออะไรนะ
Active ไหม
Active ใช่
แต่ว่าของเขาดีนะแต่ว่าเนื้อเจลมันอาจจะข้นไปหน่อย
เนื้อเจลมันเหนียว
มันเหนียวครับมันต้องกินแล้วก็กินน้ำทันทีไม่งั้นกลืนไม่ลง
เออ
ครับแต่ว่าบอมก็มาดีครับเมื่อวานมาไล่เก็บโค้ดตอน น่าจะ3 โลสุดท้ายเนาะ
เหลือ 3โลสุดท้ายนะ
บอมมาดี พอเขาแรงไปอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าผลงานวันนี้ก็เนาะประคองตัวเองมาก็
ประคองเข้า
ครับ
ไปเข้าที่สอง
รับบิด
ตอนนี้ก็เข้าที่สองในรุ่นครับ
2ในรุ่นใช่ไหม ถือว่าผลงานดี2วันเรารับเท่าไหร่นะ
1,900
1,900 เท่ากันเนาะ
เท่ากันครับ
โอเคแล้ว
1,900เมื่อวานบอมเข้าอ2ก็พันเท่าไหร่
1,200
1,200วันนี้มารับอีก700เป็น 1,900เราเมื่อวานเรารับอ3 1,100วันนี้เรามารับ900โอ้เท่ากัน
เท่ากัน
แต่ว่าวันนี้ขาแรงแรงจริงๆครับเพราะว่า เป็นน้องน็อตเนาะน็อตนิติธรรมมา เขาเตรียมตัวลงคัดกีฬา
กีฬาแห่งชาติ
แห่งชาติด้วยครับเขาเข้ามา2วันเมื่อวานเขาวิ่งที่ดอนจานด้วยเห็นข่าว วิ่งดีจริงๆโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพบกันงานต่อไปนะครับบอม
ครับ
ครับ นี่ก็คือผลงานครับวันนี้หลังจากพี่จู้น้องบอมครับผมผลงานวันนี้ก็จบ ที่หนึ่งในรุ่นครับ การประคองตัวเองให้รอดวันนี้ถือว่า <laughs> เหนื่อยมาก
มีการลอง
เพราะมันล้า มันล้าจริงๆพี่จู้เมื่อวานนี้โอ้ล้ามาก ยิ่งไปกดเอา ไล่ เอาที่3อซึ่ง1-2ก็ไม่ได้ห่วงหรอกครับเพราะว่าน้องโอมน้องบอมก็ มีโอกาสได้ซ้อมกันก็ เป็นกำลังใจให้เขาแต่ว่าเราหนีที่4อเนี่ยครับหนีจนแบบ สุดท้ายก็จบ3อแต่มาวันนี้มันร่างกายเราหนักเมื่อวาน ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับจบที่1ในกลุ่มอายุ เวลาก็ไม่ได้ดีมากมายครับ41นุ่นครับวันนี้ ก็ ขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องของโหน่ง On Sound ครับ มีโอกาสเราไปงานวิ่งไปงาน ที่เป็นงาน วิ่งตามต่างจังหวัดเราก็จะเก็บบรรยากาศอย่างนี้ครับมาให้บางทีมันเก็บช่วงที่ เรา ไม่ได้ เก็บช่วงที่เพื่อนๆพี่ๆรับรางวัลก็เอาเป็นบรรยากาศหลังจากงานจบครับ ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จทั้ง3คนครับอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยแล้วก็ได้สุขภาพที่ดี เดี๋ยวสนามหน้า ที่ไหนเดี๋ยวเราพบกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ